เป็นไงบ้างพี่คิดได้ยัง อืม คิดได้อยู่เว้ย เดี๋ยววันเนี้ยกูลุยเองมันอยู่เฉยๆไม่ได้ ไปไหนดีวะ เดี๋ยวผมจะตามหลังพี่ไปแล้วกันนะ ไม่ต้องตาม พี่ไปเอง ไปรอไอ้ เฮ้ย เดี๋ยวพี่ พี่ไม่สนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ยทำเพื่อนกู เฮ้ยพี่หยุดก่อน ยี่ ขอเข้าไปมึงใกล้ๆดิ ทำอะไรเพื่อนกู เพื่อนมึงนั่นแหละเว้ย สาเหตุ มันมาห้าวใส่กูเอง กูไม่เชื่อมึงหรอก ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงจะเจอกับนี่ กูไปซ้อมมันแค่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ตัด มึงเจ็บกูก็ต้องเจ็บด้วยสิวะ มาได้ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไว้เจ มึงเจอกูหน่อยแล้ว อ่ะ เฮ้ยใครมาวะ มึงทำเพื่อน ทำพี่กูหรอวะ ฮะไอ้สัส เฮ้ย บอกแล้วว่าอย่าห้าวแบบนี้นะพี่